บริษัทอะตอนต้นปีอะพนักงานเข้าออกเยอะมาก ตอนนั้นก็มีท้อเหมือนกันนะ แต่ในใจอะเรากลับมองว่าเขาอาจจะเลือกจิ๊กซอว์ที่ถูกตัวในเวลาที่เหมาะสมก็ได้มั้ง ลูกค้าที่รักเราก็มีเยอะเยอะมากๆ แต่ถ้าที่เขาไม่รักเรา เขาไม่เข้าใจเรา เราก็ไม่ได้โกรธเขานะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมด คือถ้าอะไรที่เราปรับได้เราก็อยากปรับแต่ทุกบ้านมีกฎหมด ส่วนในฝั่งของ partner ของโรงงานทำงานกับเกาหลีเจ็บค่ะ <laughs> เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของใครสักคนหนึ่งเราก็เต็มที่อะ
อือฮึ
เอาไว้ฉากต่อดีกว่าแล้วค่อยเล่า
จริงๆก็ไม่มีเหตุผลนะพี่ที่เราจะทุกข์นะขนาดมะม่วงยังสุกเลยเราจะทุกข์ทำไมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่เหรอวะ
อะไรวะเนี่ย
แค่นี้
AI พศนี้ไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว edencolors กับ AI อะครับคิดว่ามีผลกับธุรกิจ นะยุคปัจจุบันนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วพี่แตนเนี่ยเอาได้มีการนำ AI ประยุกต์ใช้กับการทำธุรกิจของพี่แตนแค่ไหนครับ
พี่ว่าตอนนี้ทุกคนพยายามแบบ อะไรอะไรก็ AI ถูกไหม
ใช่
ซึ่งมันก็ต้อง ปฏิเสธไม่ได้ว่า edencolors ก็ต้องอันเนี้ยตามเทรนด์ เราก็คือต้องเอา AI มาประยุกต์ แต่คำว่าตามเทรนด์ของพี่อันเนี้ยไม่ได้ตามคนอื่น แต่เอามาหาสิ่งที่มันเหมาะกับ บริษัทเราแล้วก็การตลาดของเรา น้องๆจะรู้ว่าเมื่อปีที่แล้วเราคุยกันว่าเราจะรับคนเพิ่มจำได้ปะถ้าอีกหน่อยคนเยอะเราจะรับคนเขียนคอนเทนต์เพิ่ม เราจะรับวิดีโอเพิ่ม เราจะรับแบบ graphic design ถ้างานเราทำไม่ทันครีเอทีฟด้วย
ครีเอทีฟด้วยใช่
เราอยากรับครีเอทีฟมันนานมาก แล้ววันหนึ่งที่ AI มันเริ่มเข้ามา ซึ่งถามว่าวันนี้สำหรับพี่พี่ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่เสถียรนะ
อือฮึ
แต่พี่กลับมองว่า AI มาช่วยประโยชน์เราได้มากๆ but เราต้องรู้ว่าเราจะใช้งานมันยังไง ต้องบอกว่า edencolors เราซื้อทุกอย่างที่เป็นพรีเมียมหมด ถูกไหม
ใช่
เราเคยลองเราเริ่มลองมาตั้งแต่ใช้ฟรี แล้วพอเรามาลองเป็นแบบเสียเงินอะที่ถามจานจานไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า จานใช้ตัวAI แล้วจานเสียเงินอะจานรู้สึกว่างานมันพัฒนาขึ้นไหม แล้วจานเอามา wrap up อะไร หมายถึงว่ามา modify ปรับเพิ่มด้วยไหม ตอนจานทำงาน ไม่เห็นจานเนาะว่าจานอยู่ตรงไหน
ก็ อยู่เนี่ยแหละครับที่มองมาก็คือผม
<laughs> อ้าว อยู่นี่เองเหรอ
ก็คือจริงๆแล้ว
อืม
เวอร์ชั่นฟรีอ่ะมันต่างกับเวอร์ชั่นเสียตังค์อ่ะไม่ได้เยอะแต่การที่เราใช้เวอร์ชันเสียตังค์อ่ะเหมือนมันเป็นการปลดล็อก
อือฮึ
skill ของ AI มากกว่า
อืม
เหมือนมันเพิ่มความฉลาดของ AI แล้วก็ ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะระยะเวลาในการคุย เราสามารถคุยได้เยอะขึ้น แล้วก็มัน เขาเรียกว่าเหมือนมันฉลาดขึ้นนั่นแหละพี่
AI ฉลาดเพราะเราฉลาดปะ
อ่าก็มีส่วนนะ
<laughs> รู้ป่ะทำไมพี่พูดอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆพี่กลับมองว่าคนชอบคิดว่า AI มันฉลาดขึ้นแต่จริงๆอ่ะ ตอนที่พี่เริ่มเรียนรู้ว่าพี่รู้สึกว่ามันอยู่ที่ในเรื่องของการที่เราป้อนข้อมูลด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
มันเก็บข้อมูลจากสิ่งที่เราอ่ะ feed ให้มันแล้วมันก็ไปไอ้นี่ระบบของมันด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้มันดูฉลาดขึ้นในความรู้สึกของพี่นะเพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่ อย่าว่าพี่นะขอโทษนะคะอย่าดราม่านะคะเวลาที่ใครใช้ AI มา 100%โดยที่ไม่ modify อ่ะพี่จะมีความรู้สึกแบบไม่เอามันดูไม่ฉลาด
ขนาดเราใช้ AI ในส่วนของงานกราฟิกใช่ไหมครับเรายังต้องมา retouch เพิ่ม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะมาถามพี่อ่ะพี่ก็จะบอกว่าวันนี้ การใช้ AI พี่มองว่ามันเป็นการทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็บางอย่างที่มันอาจจะมีขีดจำกัดในการที่เราทำไม่ได้ AI มาช่วย but เราต้อง หนึ่งเอามาปุ๊บแล้วมา adjust ในที่มาเป็น DNA ของเราเองและที่มันเหมาะกับบริษัทเราการทำงานของพวกเราพี่กลับรู้สึกว่าเนี่ยมันเอามาใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้แล้วก็ในอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการลีนคน วันนี้ต้องยอมรับว่าธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดีน้องๆอาจจะเห็นว่าทำไมพี่แตนไม่รับคนเพิ่มแต่ทำไมพี่แตนซื้อโปรแกรมเพิ่ม เพราะว่าพี่เอาตัวโปรแกรมเอาเทคโนโลยีเอา AI เข้ามาช่วยคนให้ทำงานได้เร็วขึ้นโดยที่พวกเรายังอยู่กัน happy แล้วจากสมมุติว่าวันนี้พี่บิ๊กกำลังทำกราฟิกอยู่อันหนึ่งพี่บิ๊กอาจจะต้องใช้เวลา1วันในการแต่งภาพนั้นวันนี้พี่บิ๊กใช้เวลาแค่ เป็นหลักนาทีหรือหลักชั่วโมงถูกไหมให้ AI ช่วยแล้วเสร็จแล้วพี่บิ๊กคือกราฟิกของเราพี่บิ๊กเข้ามาแล้วแต่งมันเพิ่ม มันทำให้ได้งานที่มีคุณภาพแล้วได้งานที่มันดูสวยแต่ไม่ได้ดูเป็น AI แบบจ๋าโดยที่ยังไม่ได้มีความเป็นมีมนุษย์เข้าไปปรับปรุงอ่ะพี่รู้สึกว่ามันคือการผสมผสานกันระหว่างเทคโนโลยี AI และสมองของคน มันยังเป็นอะไรที่มันจับต้องได้เหมือนเราไม่ได้คุยกับเหมือนโทรไปแล้วเจอ call center อะเวลาโทรไปแล้วเจอ call center กับเจอคนรับอยากคุยกับใครมากกว่ากัน
จะคุยกับคนมากกว่า
ถูกนั่นแหละคือสิ่งที่พี่อะใช้ AI มาปรับใช้กับ Marketing ของบริษัทเรา
อย่างส่วนตัวผมอะผมก็มีโอกาสได้ใช้เหมือนกันทีเนี้ยผมก็มองว่า AI ฉลาดไหมฉลาดแต่อย่างที่พี่แตนบอกคือคนน่ะจะต้องฉลาดกว่า เราจะต้องไป crack ตัวความฉลาดของ AI อะออกมาให้แบบว่าเอาคำออกมาจนเป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่า
อืม
จริงๆแล้วยุคนี้ใครๆก็ใช้แหละแต่มันต่างกันอยู่ตรงที่ว่าคนใช้อะจะเลือกใช้ยังไงแล้วก็จะมาประยุกต์ใช้ในแง่มุมไหนมากกว่า
ใช่
ใช่ไหมฮะโอเคครับพี่แตนเราคุยเรื่องหมดมาเยอะแหละ แบ็กกลับมาถึงเรื่องตัว อัปเดตช่วงชีวิตนิดนึง
เรื่องอะไรอ่ะ มี
<laughs> จริงๆจริงๆพี่อาจจะนำเสนอทั้งในส่วนของชีวิตส่วนตัวมันก็ไม่รู้มันจะละลาบละล้วงเกินไปไหมนะฮะอาจจะรวมๆก็ได้ครับเป็นชีวิตของความเป็น
มี อาจารย์ ละลาบละล้วง
CEO Edencolors ก็ได้นะฮะ ให้อัปเดตให้ผมหน่อยฮะช่วงนี้ว่ามันเจออะไรบ้างครับพี่แตนช่วงเนี้ยเจอเรื่องอะไรมีอะไรไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออะไรที่มันเป็นไปตามคาดบ้างไหมฮะ
อันนี้แม่ถามคำถามโยนมาละ
แชร์ให้นิดนึง
อ่ะค่าอันแรกเลยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักตอนนี้ไม่มีโสดสนิทแล้วสมัยก่อนก็ รู้สึกอยากไขว่คว้าแต่รู้สึกว่ายิ่งคว้าแล้วมันยิ่งรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันไม่ใช่
เหมือนผีเสื้อใช่ไหมพี่ยิ่งวิ่งไล่มันยิ่งวิ่งหนีเรา
เหมือนผีเสื้อวิ่งไล่มัน พี่เป็นคนไม่เคยวิ่งไล่ใครค่ะน้อง
<laughs>
คำว่าไขว่คว้าในที่นี้คือพี่เป็นคนไม่เคยวิ่งตามใครแต่หมายถึงเราโหยหาที่จะมีใครแต่เราก็จะเป็นคนที่กล้าๆกลัวๆพอจะมีคนเข้ามาจริงๆหรือมีความรักเราจะรู้สึกว่าเรากลัวความเจ็บปวดเพราะมันเป็นอัตโนมัติของความที่เราเจ็บมาเยอะเราผิดหวังมาเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากโปรเทคตัวเอง พอถามว่าวันนี้ ถ้ามีความรักดีๆคำว่าดีๆไม่ได้หมายความว่าต้องดี 100% นะแต่มันมาเติมเต็มให้เรามีความสุข ไม่ได้ทุกข์ไปกว่าเดิมพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ก็ยังโอเพนอยู่นะแต่ถ้าไม่มีวันนี้เลือกที่จะไม่วิ่งหา และเพราะว่าคิดว่าวันนี้ ชีวิตมีความสุข ในวันที่ตัวเองมีความทุกข์มากๆพี่เศร้าอยู่ไม่เกินอาทิตย์อะอันนี้คือเรื่องงานนะเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็กลับมาปรับใจตัวเอง แล้วก็กลายเป็นว่าวันนี้มีความสุขมากกว่าเดิมเยอะมากทั้งที่ปัญหาเยอะกว่าเดิมเยอะมาก เราจะเห็นว่ามันจะมีวันที่พี่หน้ามุ้ยแต่เชื่อไหมว่าพี่ไม่ได้หน้ามุ้ยทั้งวันนะอ่ะโอเคเวลาพี่คิดงานอะพี่จะหน้ามุ้ยละแต่พอพี่ไม่คิดงานปุ๊บพี่จะไดเจสพวกนี้ออกไปให้หมด
มันก็จะมีหน้าเช้าหน้าเที่ยงหน้าเย็น
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
มันมีหน้าเช้าหน้าเที่ยงหน้าเย็นแต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ท้ายสุดสุดท้ายมันอยู่ที่ใจเราเอง เพราะว่า เรากลับมาถามตัวเองว่าเราอยากมีความสุขไหมถ้าเราอยากมีความสุขเราก็จะต้องทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขคือถ้าถามพี่พี่ว่า หนึ่งคือการกลับมาถามตัวเองว่าความสุขคืออะไรความสุขหลายๆคนบอกมีเงินเยอะ ความสุขหลายๆคนบอกว่าได้อยู่กับคนที่รักความสุขหลายๆคนบอกว่ามีชีวิตที่พอเพียงเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่พูดว่าความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันมาถามตัวเองก่อนว่าความสุขคืออะไรความสุขของพี่วันนี้เหรอพี่ว่าโอเค มีเงินพอใช้ไปจนแก่ ไม่ต้องรวยมากแต่ต้องไม่ลำบากพอรักษาค่าพยาบาลรักษาพยาบาล มีไว้กินไว้ใช้อาจจะอยากซื้อของที่อยากได้บ้างตอนที่พี่เริ่มมีเงินใหม่ๆพี่ซื้อดูจะเห็นว่าพี่แบบซื้อของแบรนด์เนมเยอะมากวันนี้พี่บอกเลยว่า พอมันมีหมดแล้วอะ มันรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้ก็ มันไม่ใช่ความสุขอีกต่อไปละได้ทานอาหารที่อยากทานเรายังมีวัน cheat day ออกกำลังกายไปเจอเพื่อน อยู่กับออฟฟิศเลี้ยงหมาได้เดินทางท่องเที่ยวอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่ happy แล้ว
สุขแล้ว
ใช่แต่ว่าก็มันก็ยังมีปัญหาเข้ามาเพราะเรายังทำธุรกิจถูกไหม คราวนี้เรื่องงาน พี่ว่าทุกๆธุรกิจต่อให้ใหญ่ มีปัญหาหมดแหละวันที่ edencolors เล็กกว่านี้พี่ก็รู้สึกว่าโหทำไมปัญหามันขนาดนี้วะจะอยู่ไม่รอดแล้วพอมาวันนี้พอมันเริ่มโตขึ้นปัญหามันหนักขึ้น หนักขึ้นจนบางทีพี่ก็รู้สึกแบบ ฉันไม่เป็นบ้านที่ฉันเก่งมากเลย มันหนักมากๆแล้วก็ พี่ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ วันที่เปิดไปเนี่ยปัญหาของพี่มันจะคลี่คลายหรือเปล่าคือเวลาที่พี่ทำธุรกิจอะไรอ่ะพี่บอกเลยว่า พี่ทำด้วยใจพี่ทุ่มแรงใจแรงกายสมองทุกๆอย่าง สินค้าแต่ละตัวของพี่ในบริษัทพี่รู้สึกว่ามันคือลูก มันคือทารกที่เพิ่งคลอด ที่พี่จะต้องฟูมฟัก เลี้ยงมันจนโตแต่ whatever ถ้าวันหนึ่งวันใดมันมีปัญหาหรืออะไรบางตัวเราทำธุรกิจอะไรแล้วแล้วพี่รู้สึกว่า มันไปต่อไม่ได้พี่จะเป็นคนหยุด ถามว่าวันนี้เอ้ยพี่แล้วพี่พูดเนี่ยปัญหาของพี่คืออะไรเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเนาะเราจะมี partner หลายๆส่วน โรงงาน ลูกค้าคุณหมอน้องๆในบริษัท ซึ่งทุกๆอย่างรวมกันเวลาทำงานทุกอย่างมันจะเกิดปัญหาอยู่แล้ว
ก็คือคน
คนส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าพี่ว่าวันนี้ พอมาทำธุรกิจจริงๆเนี่ยมนุษย์อะ เป็นสิ่งที่ ดิวยากที่สุดแหละ ว่าไหม
คุยยากกว่า AI ไหมฮะ
คุยยากกว่า AI บริษัทอะตอนต้นปีอะพนักงานออกเข้าออกเยอะมาก ตอนนั้นก็มีท้อเหมือนกันนะแต่ในใจอะเรากลับมองว่าเขาอาจจะ เลือกจิ๊กซอว์ที่ถูกตัว ในเวลาที่เหมาะสมก็ได้มั้ง กลับรู้สึกแบบนั้นก็เลยรู้สึกไม่เป็นไรใครที่อยู่สู้กับเรา เราก็ไม่ทิ้งเขาแต่เขาก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้มันเป็นยังไง
มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งของการทำธุรกิจซึ่งมันมีเรื่องของการเปลี่ยน
ใช่ ลูกค้าที่รักเรา ก็มีเยอะเยอะมากๆแต่ถ้าที่เขาไม่รักเรา เขาไม่เข้าใจเรา เราก็ไม่ได้โกรธเขานะเพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดคือถ้าอะไรที่เราปรับได้เราก็อยากปรับแต่ทุกบ้านมีกฎหมด ถูกไหมคือบางทีถ้าเราอาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจใครทั้งหมดอะ คือถ้าทำได้เราอยากทำไปหมดแล้วแต่นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องทิ้งตัวตนหรือทิ้ง กฎเกณฑ์ของบริษัท ไปส่วนหนึ่งส่วนในฝั่งของ partner ของโรงงานทำงานกับเกาหลีเจ็บค่ะ <laughs>
เรียนอะไรมาเนาะ
<laughs> เอาเป็นว่าตอนเนี้ยถ้า1ถึง10อะเลเวลความสุขของพี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับถ้า10คือมากที่สุดนะ
มันเป็นวันน่ะ บางวันแต่พี่ไม่เคยมี10นะ <laughs> พี่ว่ามันใครมีวัน10ด้วยหรอไม่มีหรอก เอาเป็นว่า average ความสุขของพี่น่าจะอยู่ประมาณ 8-9
อืมก็เกือบเต็ม
ใช่
ใช่จริงๆก็ไม่มีเหตุผลนะพี่ที่เราจะทุกข์นะขนาดมะม่วงยังสุกเลยเราจะทุกข์ทำไมใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮะ
ใช่วะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย ก็นั่นแหละคือวันนี้ถามว่าปัญหาของพี่ส่วนมากตอนนี้ก็คือพี่ว่า พี่ hurt เพราะคนแต่คนที่จะทำให้พี่ hurt ได้มากที่สุดคือคนที่ใกล้ตัวพี่ถ้าถามวันนี้พี่ยังโชคดีตรงที่คนใกล้ตัวไม่มีไงตอนนี้มีแต่ลูกน้องคือลูกน้องก็ดีต้องบอกว่าในวันนี้ลูกน้องดีมาก เป็นกำลังใจให้เรา เพื่อนก็ดีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราก็น่ารักมากๆแต่ในฝั่งโรงงานก็มีทั้งโรงงานที่น่ารักและไม่น่ารักซึ่งพูดเลยว่าวันนี้ก็ พี่มองว่าเข้าใจในเรื่องของธุรกิจตอนเด็กๆไม่เข้าใจนะที่เขาพูดว่า เขาเรียกอะไรนะไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร วันนี้พอมาทำแล้วว่าเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจนะแต่วันนี้เฮ้ยเข้าใจละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ว่าเงินมันสามารถทำให้คนอะ มันสามารถที่จะหักหลังกันได้เลยเหรอวะ
ผลประโยชน์นะพี่
ใช่แต่บางครั้งพี่มองว่า เราทำอะไรเรายังต้องมีความ มี ethic อยู่ในตัวเองอะมีจริยธรรมพี่ไม่ได้เป็นคนมีจริยธรรม 100% นะแต่พี่เชื่อว่าพี่ก็พยายามทำธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลเวลาที่เราขายของแน่นอนเราต้องได้กำไรแต่เวลาที่เราได้กำไรแล้วว่าลูกค้าเขาต้องได้อะไรอย่างที่พี่พูดเสมอหรือแม้กระทั่งกับอย่างเงี้ยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของใครสักคนหนึ่งเราก็เต็มที่อะ
อือหือ
เอาไว้ฉากต่อดีกว่าแล้วค่อยเล่า ตอนนี้แค่เป็นทิ้ง teaser เอาไว้
สุดท้ายแล้วพี่เป็นเรื่องของ edencolors ครับอยากให้อัปเดตนิดนึงฮะช่วงนี้ มาถึงไหนแล้ว9ปีมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีแผนอนาคตยังไง
Eden Color วันนี้เรามี3 session เนาะก็จะมีในฝั่งของเครื่องสำอางที่เป็น เครื่องสำอางที่ขายคลินิกความงามมีเครื่องมือแพทย์นะคะแล้วก็มียาก็คือตัว Botulinum Toxin ซึ่งณวันนี้สำหรับปีนี้เราคงทุ่มเทกับการทำการตลาดให้กับตัว toxin ตัวนี้ที่ชื่อว่า Inbo นะคะแล้วก็ในระหว่างปีนี้พี่ก็มีการดิวสินค้า มีทั้งที่ plan จะ deal เป็น distributor แล้วก็มีทั้งที่ plan จะ create ขึ้นมาเอง ซึ่ง ก็หวังไว้ว่าปีหน้าก็น่าจะได้ launch ตัว product ใหม่เข้ามา อ่ะแล้วก็ทิศทางคือ1พี่อยาก maintain น้องๆคือวันนี้เราไม่อยากขยายคนแต่อยาก โตในเรื่องของเทคโนโลยีคือถ้าสามารถที่จะมีเทคโนโลยีที่มาทำให้คนน่ะ สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็อยากเอาเข้ามาช่วย แต่แน่นอนว่า คนน่ะเราก็ยังพัฒนาอยู่นะวันนี้จะเห็นว่าถ้าเป็นในฝั่งของ Digital Marketing ก็คือ มีอะไรให้ทำแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา นั่นมันคือประสบการณ์ที่พี่ feed ให้ คุณได้เอา experience ตรงเนี้ยมาปรับใช้เข้ากับระบบ เทคโนโลยีที่เรามี
อือฮึก็คือปีหน้าเราได้เห็น new product ของ
Product ใหม่
edencolors แน่นอน
ใช่
นี่ก็ใกล้แล้วนะครับนี่ครึ่งปีละ
ปีหน้าเออใช่อีกไม่กี่เดือนเองอะ
ครึ่งปีอีกไม่กี่เดือนเอง
จะทันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็หอมปากหอมคอหอมปากหอมคอกันเกือบชั่วโมงนะ
เอาแล้วอย่างงี้ก็ไม่เห็นจอเลยอะทำไงเห็นแต่หลังจอน่ะ
ไม่เป็นไรครับเห็นแค่เสียงก็ฉ่ำแล้วฮะ
ไม่อะอยากให้เห็นจอนด้วยอะยังไงดีอะจอนมานั่งตรงนี้ไหมคะ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกครับ
<laughs>
อ่าโอเคก็
โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่แตนมากสำหรับวันนี้ได้แง่คิดมุมมองเรื่องของทั้งธุรกิจเรื่องส่วนตัว นิดนึงนะฮะแล้วก็เรื่องของ
เอายังไม่จบเหรอ
ฮะ
อ๋อ
จบแล้ว <laughs> หมดแล้วเนาะหมดยังหมดครบถ้วนครับครบถ้วนก็ครบถ้วนครับพี่แตนก็โอกาสหน้าคงได้มีคุยกับพี่แตนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งผมชอบนะนั่งคุยพี่แตนอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ได้แค่ทำเป็นหน้าที่อะได้แค่ถามอะมันได้รู้หลายอย่างผมอยากรู้นะอย่างเรื่อง
และ ของอะไรต่อของอะไรต่อ
อินโบอะผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึง
ขายของ
มันตลาดมันใหญ่อะแล้วเราเพิ่งมาทำไมพี่แตนถึงกล้าเอามาลงโอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากครับพี่แตนนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับแค่นี้นะครับ
ไปแล้วนะคะ
คนแต่ละคนจะมองความสวยไม่เหมือนกัน ถ้าคนไข้ยอมให้หมอเติม แสดงว่านั่นคือ concept of beauty ของคนไข้ คนไข้ชอบแบบนึง หมอดีไซน์แบบนึง ถ้าทำตามใจหมออะบางทีคนไข้ก็จะไม่เข้าใจว่าอันเนี้ยมันยังไม่ใช่ ในเมื่อฉันชอบแบบเนี้ยแล้วหมอทำไมทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องคุยกันแหละไลน์เข้ามาบอกว่า ผมอยากฉีดตรงนี้ครับ ช่วยสอนหน่อยว่าฉีดยังไง สอนฉีดผ่านไลน์มันไม่ได้นี่ก็คือความกล้ามีได้แต่น้องต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งที่น้องทำด้วย
Tanie Talk.